ຮອງລັດຖະມົນຕີເຂົ້າຮ່ວມເປີດງານກິລາຄົນພິການແຫ່ງຊາດຄັ້ງທີ ສາມ ຫຼື ຊຽງຂວາງພາຣາເກມ ປີ ສອງພັນຊາວສາມ.
งานกีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งที่ สาม หรือเสียงขวางพาราเกม สองพันยี่สิบสาม ได้ไขขึ้นอย่างเป็นทางการในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสาม ที่สนามกีฬาในห่มวิทยาลัยครูคังไข่แขวงเสียงขวาง โดยการเข้าร่วมโดยท่านกีแก้วไขคำพิทูล รองนายกรัฐมนตรี มีท่านเจ้าแขวงเชียงขวาง คณะนำ ครูฝึก นักกีฬา และบรรดามวลชนเข้าร่วม ท่านบุญจันทร์ ศรีวงพันธ์ เจ้าแขวงเชียงขวาง ประธานคณะกรรมการจัดงานแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งที่ สาม ได้ขึ้นกล่าวรายงานและเปิดงานอย่างเป็นทางการ งานแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งที่ สาม แม่นการแข่งขันกีฬาหลายประเภทร่วมกัน ตามระเบียบกำหนดจัดขึ้นทุกๆ สาม ปี ภายหลังสิ้นสุดการจัดงานกีฬาแห่งชาติแต่ละครั้ง เพื่อเป็นการส่งเสริมสิทธิความเท่าเทียมของคนพิการและคนทั่วไปในการประกอบส่วนเข้าร่วมขบวนการเคลื่อนไหวกีฬากายกรรมเพื่อสุขภาพและมิตรภาพ การจัดงานแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติในครั้งนี้แม่นเพื่อแนใส่เฮ็ดให้สุขภาพของทุกคนแข็งแรง ได้ความทรงจำที่ดี ได้ไมตรีจิตมิตรภาพแบบสหายอ้ายน้องเพื่อนร่วมชาติเดียวกัน สำคัญแม่นเฮ็ดให้คนอยู่ในสังคมรับรู้บทบาทความสามารถของคนพิการอยู่ในเวทีสากล ก็คืออยู่ในขบวนกีฬากายกรรมทั้งภายในและต่างประเทศ เป็นผลงานการประกอบส่วนที่สำคัญเข้าในการสร้างสาพัฒนาประเทศชาติและวงการกีฬา นอกจากนี้การจัดงานแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติยังเป็นการคัดเลือกเอานักกีฬาที่มีพรสวรรค์ คัดเลือกได้นักกีฬาที่มีสถิติดี เพื่อสร้างเป็นนักกีฬาระดับชาติ ส่งเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาคนพิการในระดับต่างๆอยู่ต่างประเทศ พิเศษการแข่งขันครั้งนี้แม่นคัดเลือกเอานักกีฬาที่ดีเด่น มีพรสวรรค์เพื่อเข้าร่วมแข่งขันในระดับอาเซียนพาราเกมครั้งที่ สิบสอง ที่ประเทศกัมพูเชียในเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบสาม โอกาสดังกล่าวท่านรองนายกรัฐมนตรีได้มีคำเห็นและย่องยอชมเชยแก่คณะกรรมการจัดงานผ่านการกะเกียมความพร้อมด้านต่างๆ ด้วยความรับผิดชอบสูงของคณะรับผิดชอบระดับชาติ บรรดากรรมการฝ่ายต่างๆ และทุกภาคส่วนทั้งศูนย์กลางและท้องถิ่น มาฮอดมื้อนี้งานแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งที่ สาม ได้ไขขึ้นอย่างเป็นทางการตามกำหนดเวลาและหวังอย่างยิ่งว่าการแข่งขันครั้งนี้จะเต็มไปด้วยความสามัคคีมิตรภาพ ความมีน้ำใจและความฟดฟื้นเบิกบานม่วนซื่นและสัญลักษณ์แห่งการมีวินัย มีน้ำใจนักกีฬา ความเข้มแข็งของนักกีฬาคนพิการ ซึ่งเป็นการแสดงให้เห็นถึงความเติบใหญ่ขยายตัว บาดก้าวในการพัฒนาของวงการกีฬาคนพิการลาว และพิเศษยังแสดงให้เห็นถึงบทบาทในการส่งเสริมสิทธิความเสมอภาพของคนพิการและคนทั่วไปในการเคลื่อนไหวกีฬากายกรรม ซึ่งการแข่งขันรวมมีทั้งหมด เจ็ด ประเภทกีฬาคือ กีฬายกน้ำหนัก แล่น ลาน ลอยน้ำ บานบ่วงล่อเลื่อน กีฬาโกนบาน ກິລາບອດເຊຍ ແລະ ກິລາບານເຕະ ແຂ່ງຂັນທັງໝົດ ໜຶ່ງຮ້ອຍຊາວສາມ ລາຍການ, ຊິງຫຼຽນຄຳ, ຫຼຽນເງິນ, ຫຼຽນທອງ ຢ່າງລະ ໜຶ່ງຮ້ອຍສາມສິບຫ້າ ຫຼຽນ. ໂອກາດດັ່ງກ່າວ, ທ່ານຮອງນາຍົກລັດຖະມົນຕີຍັງໄດ້ໃຫ້ກຽດຂຶ້ນມອບຫຼຽນໃຫ້ແກ່ບັນດານັກກິລາຍົກນ້ຳໜັກທີ່ສາມາດ